สวัสดีครับ พี่น้องกลุ่มตกปลามือใหม่ หัดตกทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมจะมาปั่นเหยื่อออกหมายนะครับ ปั่นเหยื่อออกหมายวันนี้ว่างๆหน่อยว่าจะ ไปทางอ่างบางพระนะครับ ส่วนลงตรงไหนนั้นเดี๋ยวดูอีกทีนึงนะครับเพราะไม่ได้ไปนานแล้ว วันนี้ก็เลยจะมาบอกสูตรปั่นเหยื่อกันนะครับสำหรับกลุ่มมือใหม่ของเราลองเอาไปทำดูนะครับเผื่อ ได้ตัวสำหรับคนที่ยังไม่มีสูตรนะครับ เพื่อเป็นแนวทางลองไปปรับปรุงแต่งกันดูนะครับ อยู่ข้างในนี้ก็ อันนี้ผมใส่เข้าไปแล้วนะครับ ก็จะมีลำสดนะครับลำสด2ถุงนะครับ ขนมปัง ลุงปลานิลนะครับ1ถุง แล้วก็โอเมก้าแดง1ถุงนะครับ โปรวันยี่สก1ถุงนะครับแล้วก็มะพร้าวอบแห้งนะครับ1ถุง รวมทั้งหมดก็6ถุงนะครับอยู่ในนี้นะครับ สำหรับคนที่มีเครื่องปั่นเล็กๆก็ต้องแบ่งเป็นปั่นเป็น2รอบนะครับอันนี้เป็นมอเตอร์ตัวใหญ่นะครับ1แรงสามารถปั่นได้เลยนะครับ6ถุง ก็ลงมาใส่ ทีเดียวเลยนะครับ ปั่นเหยื่อให้ ไปดูกันนะครับเดี๋ยวไปก่อนอันนี้เอาไปใช้ อันนี้เป็นตัวมอเตอร์1แรงนะครับ เราสามารถปั่นได้ที่1 6ถุงเลยนะครับลงไปหมดเลย เอาบอกไป ที่สำคัญนะครับเอาลองเอาไปปรุงแต่งแปรดูนี่ก็คือ นี่ครับ ไม่ใช่หัวเชื้อนะครับ บอกได้เลยว่าไม่ใช่หัวเชื้ออันนี้ใช้เครื่องปั่นเราปั่นนะครับ ก็ละเอียดก็พอใช้ได้นะครับ อันนี้ก็คือ หัวอาหาร กุ้งนะครับ หัวอาหารเม็ดกุ้ง นะครับ ลองเอา ไปแต่งกันดูนะครับ อันนี้ก็ใส่ผมจะใส่ประมาณสัก2ช้อนนะครับ ครั้ง ลองเอาไปลองดูนะครับทีเด็ดของมันผมว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะครับหัวอาหารกุ้ง ลองเอาไปใช้ดูหลายๆคนผมว่าน่าจะโอเคนะครับใส่ครั้งละ2ช้อนนะครับ หัวจะได้ไม่ยาวมากนะครับ นี่นะครับ เอาลองไปทำกันดูครับ เป็นหัวอาหารกุ้งนะครับ อาหารเม็ดกุ้งนะครับ ทุกคนก็จะใช้พวกนั่นพวก เม็ดปลา ดุกปลานิลกันนะครับ แต่สำหรับผมใช้ตัวนี้ครับลองเอาไปลองไปใช้กันดูนะครับเผื่อเรามันจะได้ตัวกับเขานะครับ แต่ผมไปทุกครั้งก็พอได้นะครับ ใส่ครั้งละอย่าใส่เยอะครับเพราะกลิ่นเขานี่ ผมว่าสู้กับพวกที่ไปตีกุ้งได้เลยนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ